สวัสดีจ้าพี่น้อง ยากหลาย2-3มื้อบ่ได้เข้า YouTube บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องเลยจ้า มีคนไต้หวันเขาให้อันเถียงนาน้อยป้าจ้าอันซุ่มอันใส่เครื่องมือ ป้าก็เลยมาดัดแปลงเอาจ้าพี่น้องกับลุง ลงทุนบ่หลายดอกประมาณ700-800นี่ละจ้าของเก่าเพิ่นก็มีแน่เฮามาลื้อออกแล้วก็เฮ็ดใหม่แล้วก็ผู้นั้นผู้นี้ให้อันนั้นอันนี้แน่ซื้อแค่อันแผ่นอัน แบบไม้ไผ่พลาสติกจ้ะพี่น้อง400บาทได้8แผ่นบัดนี้พวกหมู่หลังคากับหมู่พวกอยู่น้ำข้างๆกันนี่ล่ะเขาเอาอันพวกผ้ายางคุ้มไม้คุ้มหยังมาให้จ้ะพี่น้องพวกไม้พวกหยังสิเขาก็ให้ จ้ามา เฮ็ดเถียงนาซอยกันนะพี่น้องเด้อบ่แม่นเถียงนาอยู่อาศัยดอกเถียงนาใส่อันพวกเครื่องมืออันวัสดุในการอันเฮ็ดปลูกผักเฮาจ้าโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อยากหลายบ่ได้เข้า YouTube 2-3มื้อแล้ว เดี๋ยวแล้วนี่สิเข้าไปหาจ้าพี่น้อง ป้าไปเบิ่งอัน ซุ่มตอนที่เขาให้จ้าพี่น้องว่าสภาพมันอันต่างกันขนาดใด พี่น้องผู้ใดเคยเห็นซุ่มไต้หวันบ่สิพาไปเบิ่งซุ่มไต้หวัน ลุงเพิ่นกำลังสิลอกคราบซุ่มค่ะเฮ็ดไหม สิเฮ็ดไหมสิเอาไว้ทานใส่วัสดุก่อสร้าง ทางนานี่คือซุ่มเด้อค่ะเด้อซุ่มไต้หวัน <laughs> ซุ่มห้าง อันลุงเพิ่นลอกออกไปหน่อยนึงอ่ะลอกหลังคาออกเพิ่นสิเฮ็ดซ่อมใหม่มีคนใจดีให้จ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าอัน ปรับปรุงใหม่เฮ็ดใหม่แล้วก็เอาไว้ถ้าใส่เครื่องมือเกี่ยวกับสวนจ้ะพี่น้องพวกเครื่องมือจอบเสียมอีหยังของเฮาน่ะเนาะ บัดนี้หมู่ป้ากำลังสิพากันลงมือเฮ็ด พากันไปซื้อแนวมาเฮ็ดเบิดเงินประมาณ500-600บาทนี่ล่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเงิน500-600บาทสิเฮ็ดอันซุ่มได้ มาเป็นลักษณะแบบใดตามติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ซุ่มเครื่องมือของป้าใกล้สำเร็จแล้วจ้ะพี่น้องอัปเรดอัปเรด <laughs> คือแล้วเอาส่งใดเนี่ยเอาโมเดิร์นเลยแมันบ่ เถียงนาน้อยเฮ็ดซุ่มเครื่องมือ ไม่ก็หาเก็บเอาพี่น้อง อันหลังคาเนี่ยก็ <coughs> หาอันเก็บผ่านเขาคุ้มใหม่คุ้มหยังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต่อไปรอเบิ่งต่อไปจ้ะพี่น้อง ซุ้มเอาไว้ใส่เครื่องมือป้า เขาให้แล้วก็มาปรับปรุงเอารอเบิ่งตอนต่อไปจ้า โครงสร้างซุ้มเถียงนาป้าเอาไว้ถ้าใส่อัน เครื่องมือ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว <laughs> เนี่ยป้าซื้ออัน แผ่นไม้ไผ่เนี่ยพลาสติก ราคา400บาทจ้ะพี่น้องได้8แผ่นเอาไว้ทำมาอัน เฮ็ดเป็นอัน ฝา ซุ้มเถียงนาป้า เอาไว้ถ้าใส่เครื่องมือจ้าเพราะแม่นหมองอยู่อาศัยดอกเอาไว้ใส่เครื่องมือยามเฮาปลูกผักปลูกหญ้าแล้วเนาะ ยามเฮากลับบ้าน เขาให้จ้ะพี่น้อง <laughs> ซุ้มนี่เขาให้เฮามาปรับปรุงเอา เบิ่งแน่เครื่องเขาของเขาบ่ทันได้เก็บออกได้พี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮ็ดซุ้มแล้วจังสิเก็บ บ่รู้ว่าเจ้าของเขาจะเอาบ่เลยบ่กล้าเก็บออก อัปเดต ซุ้มเก็บเครื่องมือ คือแล้วพี่น้องคือแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วลงทุนไม่ถึง1,000 บาท <laughs> โอ้ใส่ได้อยู่ ลงทุนบ่ถึง1,000 บาทพี่น้องผู้นั้นให้แน่ผู้นี้ให้แน่เจ้าของซื้อแน่ซื้อของเก่าเขาจ้ะพี่น้อง ลุงแล้วกำลัง ขันน็อตเฮ็ดบ้านเนี่ยแล้วดีดอก ทำไปเรื่อยๆ